อ่ะ โอเคนะครับ ตอนนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยทำไมถึงชาร์จแต่แบตเตอรี่ นอกเครื่องนะครับ เพราะว่าไอ้แบตเตอรี่ที่อยู่ในเครื่องเนี่ยมันเป็นแบต เพิ่งซื้อมาใหม่นะฮะก็เลยแบตเตอรี่มันก็เลยเต็มอยู่ฮะมันก็ถ้าจะชาร์จนี่มันก็เกินไปนะตั้งหนึ่งชั่วโมงนะ แล้วก็แบบคือยังไม่ผ่านการใช้งานใดๆเลยนะครับ ก็นั่นแหละครับผมก็เลยเลือกชาร์จแบตเตอรี่ข้างนอกแทนนะอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้อะ อ่ะ ก็คือแบบ ถ้านั่งชาร์จนี่แบตเตอรี่นอกเครื่องนะเป็นแบตเตอรี่รถยนต์นะแต่ข้อเสียคือมันเสื่อมแล้วด้วยนะฮะ แบตเตอรี่รถยนต์ตัวนั้นมันเสื่อมนะคือแบบมันอาจจะเพิ่มแค่นิดเดียวนะครับ มันก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นนะ แบตเสื่อมมันก็ชาร์จยากเนาะแล้วก็เผลอๆไม่เข้าเลยก็มีฮะ ที่ผมได้ศึกษามานะ อ้าวเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมต้องขอเวลาพักเบรกก่อนนะฮะ ไป ตอนนี้หนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ แบตเตอรี่นอกเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้เท่าไหร่ฮะอันนี้หน้าจอแสดงผลนะฮะ หมูมองไม่ค่อยเห็นเลย เจ็ดจุดห้า หรือเปล่า เดี๋ยวมาเปิดดูใน charger เลยครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ อ่ะนี่นะครับท่านผู้ชมครับ แปดจุดหนึ่ง โวลต์นะฮะ ที่ผมเห็นนะครับ อ่ะ แล้วโซลาร์เซลล์ไม่ขึ้นนะ แสดงว่าแบบ แดดมันไม่ค่อยตรงกับโซลาร์เซลล์เท่าไหร่นะฮะ นี่ครับ ต้องหันให้ตรงนะถึงจะชาร์จได้นะฮะ ลำบากหน่อยฮะ อ่ะ ตอนนี้ก็สำหรับการสาธิตการใช้งานนะครับ ก็ เดี๋ยวนะยังไม่จบ ยังมีอีกนะฮะ เออ ถ้าทุกคนสังเกตนะ รูสองรูนี้มีไว้ทำอะไรนะฮะขั้วบวกขั้วลบนี้นะฮะหนึ่งเลยนะครับ คือสามารถนำมิเตอร์มาวัดได้ฮะ แล้วก็แบบสามารถนำมาใช้กับที่อื่นได้ อย่างเช่นแบบ คือปลั๊กไฟแต่ปลายไม่ใช่ ที่เสียบปลั๊กไฟแบบปกติเป็นแจ็คเสียบแบบ แบบนี้แทนนะฮะ เนี่ยครับมาเสียบกับตรงนี้นะก็สามารถนำไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้งานเป็นปลั๊กไฟได้ครับ เนี่ยฮะ ที่ผมบอกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมกับวาจะเก็บของนะครับ เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ อ้าวสำหรับการทดลองในวันนี้นะครับ ก็ เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีนะครับ และการสาธิตวิธีการใช้งานโปรเจกต์ของเราก็เป็นที่สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับที่เหลือก็แค่รอส่งอาจารย์นะครับ อ้าวสำหรับท่านผู้ชมหรือแฟนคลับทุกท่านนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ปังปอนกับวาด้วยนะครับ ในการส่งโปรเจกต์จบนะครับ ผมจบการศึกษาปวสสองแผนกช่างไฟฟ้ากำลังนะครับอ้าว สำหรับตอนนี้ปังปอนกับวาขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปเก็บของกันดีกว่าเพื่อนไป